สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เป็นเรื่องเดิมๆ ที่ยังมีหลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่ครับ นั่นคือเรื่องของเงื่อนไขในการเกิดสิทธิกรณีชราภาพนั่นเองครับ ซึ่งหลายๆ คนก็ไปผูกโยงกับอายุ ซึ่งก็ถูกต้องครับ มันเกี่ยวข้องกับอายุ แต่มันไม่ได้จำกัดตายตัวว่าต้องเป็นอายุ ห้าสิบห้า เท่านั้น บางคนก็ไปผูกโยงกับการเกษียณ ใช่ครับ การเกษียณอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้คุณมีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด และไม่ใช่ทุกกรณีเสมอไป บางคนเกษียณแล้วแต่คุณไม่หยุด คุณยังสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อไป ดังนั้นการเกษียณของคุณก็ไม่ได้ทำให้คุณเกิดสิทธิกรณีชราภาพ บางคนไม่ได้เกษียณ เขาออกจากงานด้วยสาเหตุอื่นๆ เขาก็เกิดสิทธิกรณีชราภาพ ดังนั้นการเกษียณเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการเกิดสิทธิกรณีชราภาพก็ได้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันใหม่ครับ สำหรับใครที่เข้าใจอยู่แล้วก็ถือว่าดูซ้ำก็แล้วกันนะครับ นี่คือเงื่อนไขในการเกิดสิทธิกรณีชราภาพครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มันมีแค่สองข้อเท่านั้นครับ นั่นคืออายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เพื่อความเข้าใจของข้อนี้ ผมขออธิบายให้ชัดเจนดังนี้ครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปคืออะไร ก็คือทุกอายุครับที่ไม่ได้น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ จะเป็น ห้าสิบห้า ปี หนึ่ง เดือน ห้าสิบห้า ปี สอง เดือน ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หรือเท่าไหร่ก็ได้ที่มันไม่ได้น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ นี่คืออายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ หรือว่าไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นั่นเองนะครับ นี่คือตัวแปรแรกครับ ซึ่งมีแค่ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยยังไม่ได้ทำให้คุณเกิดสิทธิกรณีชราภาพนะครับ ดังนั้นการเกิดสิทธิกรณีชราภาพ มันจึงไม่ได้ฟิกตายตัวครับว่ามันจะต้องเป็นอายุ ห้าสิบห้า เท่านั้น มันอาจจะเป็นอายุอื่นๆก็ได้ อย่างเช่น ห้าสิบห้า ปีกับ เจ็ด เดือน ห้าสิบหก ปี หรือ ห้าสิบแปด ปี หรือเท่าไหร่ก็ได้ที่มันไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า เพราะมันมีเงื่อนไขเรื่องนี้ด้วยนะครับ นั่นคือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ได้จำกัดในเรื่องของอายุ บางคนอาจจะสิ้นสุดลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณสิ้นสุดลงเร็วขนาดนั้นถามว่าคุณเกิดสิทธิ์หรือยัง ก็ยังไม่เกิดสิทธิ์เพราะอายุคุณยังไม่ถึง ห้าสิบห้า แล้วคุณทำยังไง คุณก็สามารถที่จะรออยู่เฉยๆก็ได้ รอตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ประกันตนด้วยซ้ำ พอถึงอายุ ห้าสิบห้า คุณก็จะเกิดสิทธิ์เพราะว่าคุณมีครบทั้งสองเงื่อนไขนะครับ แต่บางคนอายุเกิน ห้าสิบห้า ไปแล้ว แต่คุณยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ก็ถือว่าความเป็นผู้ประกันตนยังไม่สิ้นสุดลง คุณก็ยังไม่มีสิทธิ์ขอรับเงินกรณีชราภาพ เพราะเงื่อนไขมันไม่ครบ คุณมีแค่ข้อหนึ่งแต่คุณไม่มีข้อสองครับ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอย่างที่ผมได้บอกครับ มันไม่เกี่ยวกับอายุนะครับ จะอายุ ยี่สิบ ก็ได้ อายุ เจ็ดสิบ ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในนายจ้างที่ไม่ได้จำกัดอายุเกษียณเอาไว้เนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นลูกจ้างของเขาได้ตลอดชีวิตนะครับ หรือการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็เช่นกัน ไม่ได้ถูกจำกัดในเรื่องของอายุว่าคุณจะต้องออกตอนอายุเท่านั้นเท่านี้ มันอยู่ที่ความตั้งใจของเราว่าอยากจะให้สิ้นสุดลงที่อายุไหน หรือไม่อยากสิ้นสุดเลยก็ได้นะครับ และการสิ้นสุดเนี่ยมันสิ้นสุดยังไง ถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม ก็คือคุณออกจากงาน ออกจากงานวันไหน นั่นแหละครับ คือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และการออกออกด้วยสาเหตุอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเกษียณ อย่างตัวอย่างออกตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ก็คืออาจจะลาออกเองหรือถูกเลิกจ้าง อันนี้คือไม่ได้เกษียณ ก็คือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเหมือนกันนะครับ หรือบางคนเกษียณ อ่ะก็ใช่ครับ ความเป็นผู้ประกันตนก็สิ้นสุดลง เช่นกัน อันนี้คือมาตรา สามสิบสาม ถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อคุณลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือคุณมีการส่งเงินสมทบไม่ครบตามเงื่อนไขของเขา จนทำให้ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สิ้นสุดลง อย่างเช่น ขาดส่งต่อเนื่อง สาม เดือน อย่างนี้เป็นต้นครับ ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สิ้นสุดลงนะครับ หรือสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือข้อสองเนี่ย คุณไม่ได้เป็นมาตรา สามสิบสาม แล้ว ไม่ได้เป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้ว คุณก็จะมีคุณสมบัติในข้อสองแล้ว เมื่อมีครบทั้งสองข้อครับ คุณก็จะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพครับ ดังนั้นครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ใช่ครับ อาจจะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพ แต่ไม่ใช่ ห้าสิบห้า อย่างเดียว ห้าสิบ เท่าไหร่ก็ได้ที่มันไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ปีกี่เดือนก็ตาม หรือ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ทุกอายุที่ไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ใช้ได้ทั้งนั้นสำหรับข้อหนึ่งครับ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่จำเป็นต้องเกษียณอย่างเดียว จะสิ้นสุดลงด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ขอให้สิ้นสุดลง คุณก็จะมีข้อสอง เมื่อมีครบสองข้อ คุณก็จะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพ คุณก็สามารถไปติดต่อขอรับเงินกรณีชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ